ครับผมปิดการขายครับผมขอบคุณลูกค้าจากอ่าอำเภอไหนนะครับเนาะ
อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ
อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรนะครับผมนะ นี่ขอบคุณที่ใช้บริการเรามากครับผมซื้อสดนะพ่อเนาะ
ซ่อนเอาไว้ ไม่ให้ใคร
ครับผมขอให้เดินทางปลอดภัยครับผม
เห็นความพ่ายแพ้
ลูกค้าจาก YouTube ครับผมขอบคุณที่ใช้บริการครับผมครับขอบคุณครับผม
เก็บให้ลึก
โอเคครับ
ลงข้างใน
โอเคครับ
หัวใจ
ลูกค้าก็จะขับจากอุดรนะครับผมนะเอามานครพนมเลยมาดูถึงที่เลยนะครับผมนะอ่านะครับปิดการขายครับผมขอบคุณลูกค้าจากอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีมากนะครับที่ใช้บริการกับทางผมนายหมูกี้ดูและทางร้านเก่งรถบ้านครับผม
ที่อ่อนแอ เหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้ ฉันก็เค ย เสียใจไม่น้อยกว่าเธอ
จบสดครับผมปิดการขายครับผมนะ ภายในมาก่อนได้ก่อนคนจริงไม่พูดเยอะครับผมขอบคุณที่ใช้บริการมากครับผมขอให้เดินทางปลอดภัยค้าขายร่ำรวยนะครับเด้อ
ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา
ครับผมครับขอบคุณครับผม
แต่ทุกทุกที
หมดแล้ว
ฉันก็ทำ
นะครับผมนะ tfr หมดแล้วนะครับคันนี้ตอนนี้หมดแล้ว
ให้เป
tfr ใน็ร้านนะครับ
นเหมือนดังว่า
โอเคครับคันสุดท้ายแล้วครับตอนนี้
แข็งแรงกว่า
โอเคครับผมขอบคุณที่ใช้บริการครับผม้
ไม่ยอมพ่ายแพ มัน
บ๊ายบายเดินทางกลับอุดรแล้วครับผม